รีบเดินหน่อยครับ แมคโครแสบร้อนครับ มาดูครับว่าจะรั่นขนาดไหนครับ แถมไหมแถมไหม ไม่แถมครับ ถ้าช้าคงจะแถมครับ เอ้ยหมดแรงนะ เสียดากแล้วเนี่ย โอ้ ยังรั่น ครับนี่แมคโครกงเก้งกงเก้งเลย สวัสดีครับคิวรถบรรทุก อ๋อ สัญญาณภาพชัดไหมครับ ภาพชัดไหมเอ่ย นี่มาแล้วครับคันแรงครับ83ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ นี่ครับทีมงานช่างรวยครับ ดูกระบะก็รู้ครับว่าโหดทั้งทีมงาน ดูครับนี่ดู น่าจะคัสซีหัวยาวครับ ไม่ชัด ไม่ ขออภัยด้วยครับมันอยู่กลางป่าครับ ดู น่าจะยางเก้าครับ พอดูได้ไหมครับพอดูได้ไหม พอดูได้ไหมครับ นี่ โอ้เกือบดับครับ ได้ครับอ๋อ มันอยู่กลางป่า คอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับ ถามอะไรครับ ดูครับราวไฟครับสั่นยิกๆเลยครับเนี่ยสงสัยไม่ได้ถอน เดี๋ยวรอดูรถสวยประจำทีมงานครับ น่าจะล้างคันนี้แหละครับ ครับรถขุดนี่มิตซูบิชิครับ อ๋อ เดี๋ยวเขากดไปติดตามครับ ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรเนาะเนี่ย เดี๋ยวเข้าไปติดตามครับ ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรครับ รถดำ ทีมงานไหน อยู่ทีมงานนี้บ่ อยู่กับช่างรวยบ่ ได้อยู่กับทีมงานนี้ไหม ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิป ทำเกี่ยวกับอะไร โอ้ รถดำเนาะ อยู่ทีมงานไหนครับ พี่ทิวครับ อยู่ทีมงานไหน นี่มารอดูเจ้ารุ่นไรวะ น่าจะ KS ครับ นี่ครับ รถสวยมาแล้ว โอ้ อยู่อุดรเลยบ่ นี่ครับ รถสวยครับ ฮีโน่ 500 ครับ สวยไหมอันนี้ สวยสุดในทีมงานแล้ว ถ้าไม่ถอดราวไฟนี่สวยเลยครับ ราวไฟกับกันชนครับ รถยังใหม่ๆเลย มาดูเจ้าคันนี้ต่อ สวยครับ นี่ครับ งัดทั้งงัดเลยครับ มีแต่ดินเหนียว รถดำก็จะรอนานครับ มีรถดำวิ่งประมาณสี่คัน อยู่ด้วยกันนานๆเด้อ เต็มแล้วครับ นี่มาดูครับ รั่นไหมครับคันนี้นี่ โอ้ ดูครับ ถังลม มีอะไรยางรัดด้วย มาดูครับ นี่จะรั่นไหมครับ ยาง 9 น่าจะยาง 9 ครับ ไม่งั้นก็ 825 อู้ รูปข้างหลังไหม ทำไมเซ็กซี่แท้ เย้ โอ้ย ดับ โอ้ สตาร์ทครับ ดูครับ ดูครับ รูปข้างหลังนี่ สวยครับ สวย สวยไหม <laughs> เป็นสาวน้อยเลยครับเนี่ย แคปเลดครับ นี่ครับเลดเกือบทั้งคันครับ ครับ โอ้จะดูทำไม ไม่ต้องดูหรอก อายเขา ทักษะโอ้ยทักษะมาอีกแล้วนี่ สวัสดีครับทักษะครับ อะไร อะไรไปดูอะไรฮ่าฮ่าอะไรอะไร อะไรของเอง ดูอะไรทักษะ ต้องดูหรอกหน้าไปดูใน Facebook ครับดีเบาๆครับนี่ ดูในเฟซเอา ไลฟ์สดอายเขาครับ <laughs> ทักษะกดติดตามด้วยนะ คลิป ทำอะไรอยู่ถ่ายคลิปรถดำ ยืนถ่ายคลิปอยู่ พูดเขมรหน่อยโอ้ พูดไม่เป็นครับอยู่บุรีรัมย์แต่พูดเขมรไม่เป็นครับ อยู่บ้านใกล้ทีมงานโทนหนึ่งนี่แหละแต่พูดไม่เป็นหรอก บ้านห่างจากทีมงานโทนหนึ่งประมาณ 5-6 โล สวัสดีทักษะ อย่า ใคร รถใครเนี่ย ทีมงานช่างรวย รู้จักไหม ทักษะ ไอ เนโรย ยี่เสียไอ เสียไอขับรถไถยกล้อให้ดูหน่อยเสียไอ เสียไอนี่ใช่ไอลืมคอร์ดไหมนี่ อุ้ยหางกระดกเลย เอาล้อไหน เอาล้อซ้ายไป ยกล้อหลังอ่ะยกล้อหลังอ่ะทำได้เปล่า ช่างรวยคนไหนล่ะ ไม่รู้คนไหนไม่รู้ไม่ต้องมีตังค์ เอ็งพิมพ์อะไรวะ ฮะ ใช่ ไอเสียไอเดี๋ยวให้ดูอะไรหลังจงอาง ทีเด็ดทีเด็ดอยู่หลังจงอาง ดูมาเปล่า สายแปด เสียไอมาไหม ขับรถไถมาดันดินหน่อยเร็ว ทางน่วมหมดแล้ว นี่ดูหลังจงอาง เหมาะกับเองมากครับเสียไอนี่ สายหื่น เดี๋ยวไหม ไอ้กี้คืออีไต ได้นี่มาเกตดิ มาเกตหน่อยเสียไอ เฟซทิวไงจะใครล่ะ อ๋อ เดี๋ยวเข้าไปครับ สู้ทีมงานฝั่งแถว ไหนวะ แถวไหนวะบ้านเองอะ สู้ทีมงานแถวบ้านหนองตะกูได้ไหม เดี๋ยวเข้าไปติดตามครับ พี่ทิวครับ ขยายสาครับเนี่ย เสียไอเองไม่ได้ขับรถไถดิ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ครับ นี่ครับนี่ คันนี้ก็คันแรงนี่ คอยดูตอนขึ้นบ่อครับ ถ้ายกล้อได้ยกล้อแล้วครับคนขับคันนี้ ถ้าเท่าแก่ไม่เห็นนี่ ดูครับนี่น่วมเลยครับ ไอ้มาดันดิ แถวไหนแถวบ้านแถวนี้บ่ แถวอุดร ไม่วิ่งแล้วครับ แถวนี้นี่ก็วิ่งบ้างไม่วิ่งบ้างครับ อู้สั่นไปทั้งคันเลย เรียบร้อย ติดดินทราย ดับจ้อย อุ้ยมีแต่คันแรงเลย เสียไอ้สู้ไหวไหมทีมงาน แถวน้องตะโกอะ นี่ครับนี่ถึงจะเครื่องเล็กแต่ก็ใจเกินร้อยครับ เครื่องไม่เกี่ยว คนขับใจถึงครับยังไงก็รอด ฝากช่องไอดินด่วนด้วยเว้ย ฝนตกบ่ครับทางอุดรเนี่ย บ้านพ่อผมอยู่หนองคายครับเดี๋ยวใกล้ๆแวะไปถ้าได้ไป เย้ฝากช่องไอดินด่วนด้วยพันนะ อัพคลิปวะเดี๋ยวไปกดติดตาม ฝากไปกดติดตามช่องไอดินด่วนด้วยครับ ช่องเพื่อนผมนี่แหละ อัพคลิปน้อย ก็ตก เอา ฝนไม่ตกทำไมรถดำไม่วิ่งดินกันล่ะครับ แถวนี้วิ่ง ระวินระเบียเลย ฮะไอคลิปไม่อัพไม่ใช่คนไปติดตามนี่ อัพคลิปอัพคลิป เอาเม้นมาใครจะให้ไปกดติดตามมาเดี๋ยว ออกไลฟ์สดไปกดให้ เดี๋ยว ไม่ค่อยมีคนจ้าง เย้ไม่ค่อยว่างทำคลิปพะนะ เองก็ขับรถไถเผาขาดวะเองจะได้จอดทำคลิปไหม แถวนี้เขายังถมดินกันเยอะแยะครับแถวนี้ ค่าเที่ยวถูกครับ วิ่งก็ ตัดราคากันบ้างครับแถวนี้ อันนี้เงินสดเงินยาวได้หมดครับแถวนี้ นี่ไอ้ทักษะนี่เจ้าของทีมงานนี่ขับคันนี้ ดูลงมาอย่างแรง ดูครับนี่อู้ ติดเลยล้อหน้า เย้ ฝาครอบฟูโซ่ด้วยครับนี่ ติดล้อหน้าแล้ว ดู ติดตามแล้วครับพี่ไอ ไอมี FC เพิ่มอีกแล้วนะไอ เว้ยติดแล้วครับงานนี้ ยือ โหดครับโหด มันติดล้อหน้า นี่มันติดล้อหน้าตรงนั้นนะ เออ จะรอดไหมนี่ฮะ ใจเย็นๆ อู้ เท่าแก่ทำไมขับโหดแท้ อู้หวะ สายดิ้นครับนี่ เท่าแก่นี่ รอดได้ไงทำไมไม่เสียตูด ไอ้ไม่ได้ขับรถไถนี่วันเนี้ย พี่คิวติดตามแล้วครับพี่ไอคุณนะ เอามาเลย100ค่าฝากช่องให้ เราไปกดติดตามช่องไอ้ดินด่วนด้วยครับนี่เดี๋ยวกินค่าขนมกับมันครับ เต็มแล้วครับนี่มาดูครับจะรั่นไหมคันนี้ ดู ยกล้อได้ยกล้อไปแล้ว ขอบคุณครับผมไอ้กดติดขอตั้งเลย100อุ๊ยติดกระโปงเลยครับ เออกระโปงรากดินเลย ขอ พี่ชื่ออะไร ชื่อริวครับ ลืมถาม Facebook ริวเบาๆครับชื่อเล่นชื่อริวครับ ไอเอามา100ไอ อู้ถอยอย่างแรงเลย ระวังตำตอเด้อ ดูครับนี่มันเป็นดินทรายครับ เดี๋ยววันไหนดำกรีนมาวิ่งใกล้ๆเดี๋ยวไปถ่ายดำกรีนให้ดู ทีมงานตะตุง นี่ครับรถเท่าแก่ครับนี่ KS อ๋อทิวไงจะใครละแอดมาแล้ว นี่ลงมาแล้ว โอ้ยสูบยาด้วย สามช่า สามช่า สามช่าเนี่ย สามช่าเนี่ย มีบ่แตรลม นี่ครับ เถ้าแก่ครับนี่ เถ้าแก่รถดิน ครับผม ลงมาทำทางครับ เกียร์ 2 ไหวบ่ รวมนี่ควันกระจายเลยครับ คันหนึ่งไปกลับประมาณ 6-7 นาทีครับ นี่ครับนี่ โอ้ ควันนี่ท่วมเลย ไม่มีใครเม้นมาคุยกันเลยเว้ย เหงาดิ ไอ้ไปแล้วนี่ไอ้ อ๋อ จบกับคันนี้แหละ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ ใครมาดูใหม่ๆ ครับ ดันตูดครับนี่ ไม่งั้นออกไม่ไหวครับ ไหวไหม นี่ เดี๋ยวจบกับ ขับรถดำอยู่ไหน ไม่ได้ครับ อยู่สาย 8 บ้านเขานี่แหละ มาวะ วิ่งประมาณ 2 วัน มาไหม มาได้ มาได้ คันนี้นี่ไม่มีปัญหาเลยครับ ยางใหญ่ เครื่องนี่ล้นออกมานอกหัวเลยครับ ฝนตกนี่ อยู่นี่เพิ่งหยุดตกเอง หนองตะโกฝนตกนี่ ครับ กินให้อร่อยครับ ตก หยุดตกยัง ฮะ ฝนหยุดตกยัง อยู่นี่เพิ่งหยุดตกเอง ใครมาดูใหม่ๆ นี่ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ เดี๋ยวเราจะไปถึงเท่าไหร่วะ 10,000 ซับไปด้วยกัน พามพาม หยุดแล้วแต่ลื่น ขุดอยู่ไหน ฮะ ขุดดินอยู่ไหน ขับรถไถหรือขับรถดำวันเนี้ย ฮะ เอ็งขับรถดำหรือขับรถไถวันเนี้ย นี่ลงมาแล้วครับ รถหล่อมาอีกแล้ว เดก้า ทั้งสองอย่างเลย รถดำรถไถ เป็นตารวยแท้ ฮะ เอาตังค์ไปไว้ไหนหมด ฮะ ขับรถเยอะขนาดนี้ เอาตังค์ไปไว้ไหนหมดเนี่ย โอ้ ติดครับนี่ ยกดั้มดิ ในความทรงจำ อะไรในความทรงจำ เอาตังค์ไปใช้ไหนหมดฮะ ให้สาวหมดแล้วบ่ เอาตังค์ไปให้สาวหมดแล้วนี่ เปย์สาวนี่ ไอ้เปย์สาวนี่ กองใหญ่มากครับนี่ แบ่งตังค์ให้ใช้ด้วยวะ ทำแต่งานไร เอา ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ด้วยครับ เจอกันใหม่ไลฟ์สดหน้าครับ